ของแท้แน่นอนแล้วนี่ ร้อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนตามใจฉ้านวันนี้นะคะเราอยากกินหมูกระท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 ะนะคะทุกคนนี่เรามีสะสมแต้มนี่ค่ะทุกคนนี่ มีแต้ม8แต้มสามารถที่จะซื้อหมูกระทะฟรีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะร้านหมูกระทะหรือเปล่าคะ ค่าส่ง50 บาทแล้วถ้างั้นมาส่งอันนี้ชุดเท่าไหร่อะคะที่แถมฟรีอะค่ะ อ๋อโอเคค่ะเอาชุดละ300นะคะเดี๋ยวมาส่งเลยนะคะ
มาแล้วค่ะหมูกระทะมาแล้วนะคะ นี่มีอะไรบ้างนะคะ ดูกันก่อนนะคะ นี่เซิร์ฟดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะแกะทีหลังนะคะ นี่น่าจะเป็นน้ำซุปซุปซุปแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็นี่จะมีกระทะมาให้ตะเกียบแล้วก็ถ่าน รวมไปถึงเตาปิ้งย่างนั่นเองนะคะ ทุกคนมา วางเตาลงไปก่อนเลยจ้า แล้วก็ต่อด้วยถ่านใส่ลงไปเลย
มีอะไรบ้างเอ่ยโอ้มีแต่น้ำอ่ะ ไม่มีกุ้งเลยอ่ะ อ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วผักก็
ผักบุ้งต้นโอ
ไหน
โหระพานิดนึง
มีโหระพา มีโหระพา แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็ ขึ้นช่ายนะ มีแค่นี้นะคะผักนี่ แล้วก็มีน้ำจิ้มนี่ไงแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น วุ้นเส้นสด พร้อมหมูกระทะพร้อมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปย่างกันเลยนะจ๊ะนี่เอา ตามนี้แหละ
โอเคไหม
ตามหมูมันมาตั้งตรงนี้ กำลังจะเริ่มต้นแล้ว
เบ็ด ลงนะ
ลงเลยน้ำซุปมาแล้วนี่ น้ำสรุป โอ้ย อารมณ์เสียมากเลยนะ เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย <laughs> มาทุกคนมันไม่ร้อนเลยนะพริกร้อนเลยนะพริก
มันกำลังติดห่อนแล้ว
โอ้ย
ใจร้อนก่อนไฟได้ปะ
โอ้ยจะได้กินไหมหมูกระทะเนี่ย อ๋อ ใหม่ มาแล้วทุกคน อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ น้ำจิ้มอร่อยมาก สุดยอด
ติดได้ไหมติดไฟ
ขอหน่อยค่ะ อยากกิน ได้กินอีกไหมคะวันนี้หมดแล้วค่ะขอหน่อย
ได้ไปแล้วไงชิ้นนึงไง
อยากกินหมู
นะ นะ
รอ1 ชั่วโมง ไฟก็ไม่ติด หมูกระทะอยากกินหมูกระทะ มีแค่3 ชิ้น กระทะ ขอผักหน่อยจ้า มีผักไหมจ้า
พักกับหาดไฟอะไรไม่รู้ ได้ดังใจเลยค่ะ
อร่อย
อร่อยเวอร์
ต้องดูดไหม มาแล้วจ้าผัก มาแล้วจ้า มีที่นั่งนะจ้ากินตรงนี้นะจ้า
Nope.
ไฟก็ไม่ร้อน คนร้อนก่อนไฟแล้วเนี่ย มันจะกัดได้มาก ไฟเริ่มร้อนแล้ว
ไฟเริ่มร้อน
พลิกได้ นี่ เป็นไงล่ะ น่ากินไหมล่ะ ตับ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 มีแค่ชิ้นเดียวครับตับตับตับ เอ้ย2 ชิ้น2 ชิ้นตับ2 ชิ้นตับ2 ชิ้น ได้เวลาคนทำกินแล้วนะ เอา กินดิ หยิบกินเอา อร่อยไหม อร่อยไหม กว่าจะได้กินกี่ชั่วโมง กว่าจะได้กิน2 ชั่วโมงติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับไฟอ่ะ
Wow.
มา นี่แหละของแท้ของแท้แล้วได้กินแน่นอนในนี้สุกสุกสุกร้อนด้วย มากินกัน
เฮียลงน้ำมาเลย
เดี๋ยวได้กินแน่นอนทุกคน มา ของแท้แน่นอนแล้วนี่ มันร้อน มันร้อน ลืม อร่อย คนย่างก็ย่างไป คนกินก็กินนะคะ กินผักกันบ้าง น้ำมูกไหลละ คนย่างไม่ได้กินหรอก คนกินไม่ได้ย่าง
มันจะลงกระทะหรอก
อันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะจ๊ะ
ทำอะไรเนี่ย ทั้งขี้มูกขี้ตาหรอกกินหมูกระทะก็ได้
นี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มาเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะเนี่ยกินให้หมดเลยบ๊ายบาย